กราบนมัสการปู่
เออเจริญพรอันเอาเลขลาวบ่
ครับผม
<laughs>
อืม
โอ้ยบ่หมานเนาะรัฐบาลไทยเฮาเนาะยังมีห้า
ครับผมมันก็มาอยู่ดีล่ะปู่สี่
สี่ก็มาหกก็มาแต่ว่าจับคู่บ่ถึงเนาะ
ครับ
ปู่ว่าเฮาตีเลขบ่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 ได้ว่ะ
ครับ
เลขออกมาแล้วปู่ก็คิดพ้อยามหาเอ้ยมือสองมือจับจับกระจกสักลงเนาะบ่เอามือสองมือเป็นสองเนาะโอ้ยเลขออกมาแล้วค่อยคิดพ้อโอ้ยจะแม่นชั่วเด้ปู่ว่ามาปึกแท้เนาะว่าซั่นเนาะเพิ่นให้คักๆเอาบ่ได้
ครับ
เอามื้อนี้เลขลาวเนาะ
เออครับผม
เลขลาวเอาลองตีใส่ปู่ดูบัดนี้
ครับ
ตีใส่ปู่ดู
ปูปูฝันว่างได้ก็ปู
ปู่ปู่ฝันว่า <laughs> เขาอันพออันที่ข้าเคยพันยาดูดบ่
เคยอยู่ครับ
เออนั่นล่ะบัดที่นี่สิพันยาดูดบัดเอามือสองมือล่ะมา
ลาวบ่
มามาอันหูดยาดูดพันให้มันกลมนะ
ลาว ครับ
เข้าใจบ่
ปู่ ปู่ปู่ฝันบ่เจ้าค่ะปู่
แม่น
ฝันว่าจังไหนค่ะข้าน้อยท่องสิทอดแล้ว
เอาเอาตีตีใส่กันผู้ตีเลยกันแม่นมันจะได้เงินมันจะได้เงินมาแลงอันเขาอันเห็นแต่อันเขาพันยาดูดเห็นแต่มือล่ะพันยาดูดมือสองมือฝ่ามือเฮาเนี่ยพันยาดูดอันให้มันกลมๆนั่นนะ
จ้า
ครับ
ยาคือยังยากองทิพย์เฮาน่ะพันให้มันกลมคือยากองทิพย์เฮาน่ะ
ครับอย่าว่าแปดห้าเด้อล่ะปู่อย่าแปดห้า
เออ
บ่บ่มันเป็นมันคล้ายๆว่ามันเป็นยาเส้นนะแต่ว่าเพิ่นพันให้เป็นอันคืออันยายายามนต์นะ
ครับผม
อืม
เอาตีมึงซ้ำนี่แหละ
ห้าหนึ่งห้าปู่แม่นบ่
โอ้ถูกต้องเลยว่ะคือตีแม่น
อย่าว่าห้าแปดห้าเด้อปู่
<laughs>
โอ้โยมตัดมานี่ตีถือใจปู่เว้ย
ว่ามันก็
เออมือแต่ว่ามือสองมือเด้
ค่ะ
มันจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งสองบ่นะ
มันก็มือสองมือเนาะมือข้างหนึ่งก็อยู่ทางนี้มือข้างหนึ่งก็ทางนี้แล้วก็ม้วนยาแล้วก็พันจังซี่แม่นบ่กอกยาอยู่กลาง
เออจังซั่นล่ะ เออแม่นแม่นจังซั่นล่ะ
มันก็เป็นได้เท่านั้นแล้วกอกยามันก็เป็นหนึ่งอันแล้วปู่
แม่นหนึ่งมือก็ห้าเนาะ
มือก็หาฮะ
ถ้ามันถ้ามันรอดไปก็เป็นหนึ่งสองหนึ่งห้าก็นี่แหละเนาะ
จ้า
เอาเลขสามตัวแล้วหมดกัน
แล้วก็กันแปดหานำนั่นล่ะมันสิคืองวดนั้น
แม่น <laughs>
มันบังดิปู่
แต่ว่า วันนี้บ่เห็นเป็นซองเลยวันนี้บ่เห็นเป็นซองเลย
บ่เห็นเป็นซองบ่ปู่
บ่ แต่ว่าเห็นแต่เพิ่นเอามือพันยาเนี่ย
ครับปู่ตีตัวใดก็ปู่คือละมานี่ตีบ่
ปูตีตัวใดบัด
ตีหนึ่งห้าแล้วแหละปกติก็ยังทันล่ะ
สามตัวเด้อปู่
ศูนย์แล้วศูนย์หนึ่งห้าเลยเหรอ
ศูนย์ หนึ่งห้า ครับ
ยาพันไปแล้วมันก็จะวงกลมมันก็จะซ้ำเลขศูนย์ตัวเนาะยาเนาะ
บ่เอาน้ำละมานี่ตีบ่ปู่
ก็ได้
ห้าหนึ่งห้า
เอาก็เอาลงไปเป็นโลด
ครับ
มันคือได้เหรอ
ห้าหนึ่งห้า
มันคือได้เหรอ เลขสองโต๊ะ
คืออีนี่ปู่ คือดิ
เลขสองโต๊ะ
มือสองข้างข้างละห้านิ้ว
เออ
อืม ข้าน้อยนี่มักมักสิเป็นห้าแปดห้าที่เดี๋ยวนี้
ยายิง เอาเขียนลงไปเลย
เอาพี่น้องหลายตัวแน่เด้อมื้อนี้
<laughs>
นะครับปู่ย้ายสำนักแล้วปู่ย้ายวัดแล้ว มาใหม่มามาดใหม่
เอาเรามึงอยู่แต่ว่ามาอยู่ที่แรกนี่สองงวดบ่พลาดได้เหรอ
ครับ
เลขชนบ้าน เลขรัฐบาลไทยกับแม่เนาตีได้โอ้ยสองหกละมือสองมือจับกระจกซักใส่กี่ดินเนาะ
ครับ
กูก็เสียดายยังคือบ่เอาสองมือนั่นเนี่ยสอง กระจกก็เป็นหกคือว่าแหละ ก็เป็นหกก็เป็นเจ็ด มันกลายเป็นหกคือว่าดำมันเนาะไม่มีห้าเนาะ
ครับ
โอ้ยนอนสนุก โอ้เสียดายเยอะ เอาตัวนี้แหละเด็กเอาเป็นมาให้ปูสดๆร้อนๆขึ้นนี่
สองตัวตัวใดปู่
หนึ่งห้ากับหนึ่งสอง
หนึ่งห้า ของปู่หนึ่งห้ากับหนึ่งสองเด้อพี่น้อง
เออมือสองมือก็เกิดมันเป็นสองนะ
ครับ
ยาม้วนนั่นถือว่าเป็นหนึ่งล้นแล้วต่อไป
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งสอง
ครับ
เลขสามตัวก็เอาศูนย์ใส่
ศูนย์หนึ่งห้าแต่ว่าลามันนี่กับเฮียห้านี่ ให้มาผู้ละคู่เด้อ
เออเออ
ห้าลามันนี่ให้ห้าหนึ่งห้าพอยห้าให้ห้าแปดห้า
เออนั่นละนั่นละแยกกันเด้อ
เอฟ เอฟ ซี ตัดเอาก็แล้วกัน <laughs>
<laughs> เอามันบ่เนี่ยนี่หาหนึ่งหาของ แม่รัฐมันนี่มันคือของเพิ่นในมือสองมือเนาะ
ครับ
ทางนี้ก็หาทางนี้ก็หาเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ยาอยู่ในกลางบ่เนี่ยเหรอ ห้าหนึ่งห้าก็ได้แล้ว
ครับผม
โอ้เลขงามทำเนี้ย
ปู่ไปอยู่พุ่นมีมีจักรูปปู่พระอยู่นำกัน
สี่สี่สี่
โอ้สี่รูป
แม่น
วัดป่าบ่ปู่หือได้อยู่ในป่าหือจังใดเป็นวัดหือเป็นจังใด
มันก็เป็นวัดถูกต้องนี่แล้ว
ครับผม
เพิ่นเพิ่นจะเอาปู่พระครูเพิ่นสิหนีไปอยู่วัดใหม่เพิ่นจะให้ ปู่เป็นเจ้าอาวาสโอ้ยบ่เอาดอกสนุกบ่รับตำแหน่งทั้งสิ้นล่ะสนุก
หอยปู่ว่ามักเจ้าอารวาสบ่ปู่
บ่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 
เงยย่านคนซื้อกอบไปหา
โอ้โห โอ้อันนี้ก็โพดไปดอก
<laughs> ครับ
เป็นเป็นข่าวโด่งดังจนเน็ตให้คนบ่ใส่บาตรพระได้ทุกมื้อนี่
อ๋อ
<laughs>
มันระวังยากเนาะปู่เนาะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าจะไปใฝ่ฝันเลยสิ่งมันปู่บ่เคยใฝ่ฝันเด้
ครับ
แม่นปู่สิบวชมาเป็นสามสิบปีปู่ก็บ่เคยใฝ่ฝันในเจ้าอาวาส
ครับ
เพราะว่ามันบ่มัก
ครับ
สู่หาบำเพ็ญอยู่สงบดีกว่า
ครับผม
ปู่บวชแต่ปู่อายุยี่สิบเก้าปีเหมือนเดิมยังไม่ห้า
ครับ ที่จริงแล้วก็สมควรอยู่เดะล่ะปู่
ออกหาบำเพ็ญ หา
สมควรจะเป็นเจ้าอาวาสได้อยู่ ตั้งว่าหลายปีพรรษาแล้วเนาะ
โอ้กันแม่น กันแม่นปู่อั่นไปเรียนไปหยังไม่เขาเป็นเจ้าคณะตำบลพุ่นแหล้ว
ครับ
ปู่บ่ใฝ่ฝันดอกสิ่งหมู่นี้นะซุมหมู่ปู่ได้เป็นเจ้าอาวาสเป็นเป็นพระครูเบิด
ครับผม
เออพวกเจ้าเป็นพระครูพวกเจ้าก็เป็นไปโลดพวกเจ้ามันงมงายกับสิ่งหมู่เนี่ยซั่นดอกข้อยบ่มักดอกข้อยมักเข้าป่าซั่นดอก
ครับ
เอาโลดเด้อพวกเจ้าสนุกสนานกันโลดซั่นดอก
ครับผมเอาปู่ฟังทวนเด้อปู่บาดนี้
อ้าว
เอาสำหรับแนวทางตำราปู่สายป่ามื้อนี้คาดว่ามั่นใจคักบ่ปู่
มาอยู่ดอกมาอยู่
มาอยู่บ่ปู่
แม่น
ปู่ฟันให้สามตัวเลยนะครับฝันว่าได้เป็นตามีหนึ่งห้าแม่นบ่ปู่
แม่น
จับคู่ให้กับศูนย์หนึ่งห้าไปเลยนะครับแม่รัดก็มาแถมให้ปู่อีกห้าหนึ่งห้าพอยห้าก็แถมให้ปู่อีกห้าแปดห้าแต่บ่ได้เขียนลงเด้อเลขสองตัวมีแต่เอาของปู่หนึ่งห้ากับหนึ่งสองเท่านั้นเด้อปู่
แม่น เออนี่แหละ
ครับเอาปู่ท้ายคลิปแล้วปู่บาทนี่
เอามื้อนี้ก็ไปโชคไปมานทั้งประเทศเพื่อนบ้านเฮาพุ่นล่ะประเทศลาวเฮาพุ่นล่ะบางมันสิได้เงินใช้ทั้งประเทศพุ่นล่ะเนาะ
ครับ
อ้าวมื้อนี้ก็เสี่ยงโชคให้โชคให้มานเด้อญาติโยมเอ้ยให้เกิดสุผู้สุคนอาสาธุสาธุเจริญพร
สาธุปู่